ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายนะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน ขยับเนื้อขยับตัวให้ดีนะจ๊ะ ต้องผ่อนคลาย ต้องสบายสบาย แล้วก็ทำใจให้ใสใส ใจเย็นเย็น ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆ เบาๆสบายๆใจแตะตรงกลางไปเบาๆ แตะหยุดไปนิดๆหยุดใจแตะกลางกายนิดๆ อย่างสบายสบาย แล้วก็ผ่อนคลาย ให้ใจใสใส ใจเย็นเย็น ถ้าใจเราใสใส ใจเย็นเย็น มันจะทำให้เราวางใจได้ถูกส่วน ที่กลางกายได้อย่างง่ายๆ จะไม่ติดบริเวณ ลูกตา หรือศีรษะเลยนะ มันจะลงไปในตรงกลางตัวเลย อย่างง่ายๆ แต่ต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย ปลือตานิดหน่อย เมื่อเราชำเลือง โดยศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างง่ายๆต้องง่ายต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย ตรงนี้เราต้องทำให้เป็น มันจะกลับตลปัดกับงานหยาบ อย่างนั้นต้องใช้ความหยาบ ต้องต่อสู้ต้องพยายาม แต่ถ้านั่งหลับตาแล้วมันตรงกันข้าม มันต้องง่าย ถ้ายากไม่ใช่ ต้องผ่อนคลาย ต้องสบาย ใจถ้ายังวางลงตรงกลางไม่ได้ก็ต้อง เอาความสบายก่อน ผ่อนคลายก่อน สบายตรงไหนแล้วก็เอาตรงนั้นก่อน เช่นสมมติว่าสบาย ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง เช่นบริเวณ เปลือกตาบ้างจมูกบ้างตามฐานต่างๆ เราสบายตรงไหนก็เอาตรงนั้นไปก่อน เราจะลงตรงกลาง ได้ง่ายๆมันต้องผ่อนคลาย แล้วความรู้สึกของเรามันจะเปลี่ยนไปเลย แต่ใจเวลา มันวางไว้ในกลางกายได้ มันจะหลุดจากหยาบ แม้ตรงกลางกาย เรายังไม่เห็นอะไรก็ตาม แต่ว่าถือว่าเป็นรางวัลสำหรับ ผู้ที่ มีความเพียร ทำถูกหลักวิชาเนี่ย ใจมันจะกลับเข้าไปสู่ภายในได้อย่างง่ายๆให้ไปอยู่ในกลางบริเวณกลางกายก่อน ในท้องเราก่อน อย่างง่ายๆเนี่ยเอาตรงนี้ สำหรับบางคนที่จิตหยาบนะจ๊ะ แต่ถ้าเราคุ้นเคยมันก็ ไม่ยาก แต่แม้ทำได้แล้วก็ต้องทำซ้ำๆคำว่าภาวิตาภาหุลิกตาเนี่ย ต้องซ้ำๆต้องบ่อยๆเนืองๆ ถ้าลูกทำตรงนี้ได้คล่องเนี่ย ถ้าเรากำ ชัยชนะในการที่จะ เข้าถึง วิชาธรรมกาย กำความสำเร็จไว้เลยเนี่ย แค่ วางใจไว้ได้ตรงกลาง ทั้งที่ยังไม่ได้ เห็นอะไรก็ตาม พยายามฝึกตรงเนี้ยซ้ำซ้ำซ้ำ และเดี๋ยวมันจะโล่งเอง มันจะโล่งโปร่งเบาสบาย ไปตามขั้นตอนของสมาธิ ซึ่งมันจะทำให้เรารักการปฏิบัติ อยากอยู่กับตัวเอง ไม่อยากเสียเวลา ไปในทางที่ไม่เกิดประโยชน์เลยนะ อยากหยุดอยากนิ่งในกลางกาย แม้โล่งโปร่งเบาสบายก็ต้องทำซ้ำๆทำซ้ำฝึกซ้ำซ้ำซ้ำ จนกระทั่งข้างในมันกลวง มันโล่ง ว่าง โล่งว่าง ใจก็เพิ่ม ความละเอียดมากเข้า สบายกายสบายใจเพิ่ม เดี๋ยวความสว่างก็มาเอง หรือไม่ก็ ภาพของ ดวงใสๆบ้าง องค์พระใสๆบ้าง ก็จะมา อย่างเลือนลางให้ เรามีความรู้สึกว่ามีอยู่ มีดวงใสๆอยู่กลางกาย มีองค์พระใสๆอยู่ในกลางกาย แม้ยังไม่ชัดเจนก็ตาม ก็ถือว่าก็เป็นรางวัล สำหรับผู้ที่ทำความเพียรเพิ่มขึ้น แม้เลือนลางอย่างนี้ก็ต้องฝึกซ้ำๆ แล้วก็ต้องทำทุกอิริยาบถด้วย เนี่ยฝึกซ้ำซ้ำซ้ำ เพราะนั้นพรรษานี้ต้องหาที่พึ่งภายในให้กับตัวเองได้ เพราะว่าอายุสังขารของร่างกายเรานี่มันเพิ่มขึ้น แล้วเมื่อได้ลัวๆลางๆนี่แล้วนะจ๊ะ อย่าไปเน้น อย่าไปเค้นแม้ไม่ได้ดังใจ ให้รักษาความพึงพอใจ ในระดับนั้น เอาไว้ก่อน แล้วก็หมั่นชำเลืองดูในอิริยาบถ ต่างๆที่นอกเหนือจากการนั่งเนี่ย จากโลโลลางๆก็จะชัดเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ในระดับที่ เรายอมรับว่าการเห็นได้เกิดขึ้นภายใน เช่นชัดเจน เหมือนเราดึงของออกจาก ที่สลัวมาอยู่ กลางแจ้งนิดๆ เติบออกมาสู่กลางแจ้ง แล้วก็ดูไปเฉยๆนะแม้มีความชัดเพิ่มขึ้น จาก 5% 10% 20% 30% รักษาความ พึงพอใจและใจเย็นเอาไว้ดีนะ เร่งอย่างถูกวิธีคือ พึงพอใจในระดับ ที่เรามีประสบการณ์ภายในในช่วงนั้น ชัดแค่ไหนเอาแค่นั้น แล้วก็ฝึกซ้ำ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  อย่าไปเน้นอย่าไปเค้นภาพ ให้ดูไปอย่างนั้นเรื่อยๆทำใจให้มันสบายๆ เราคงยังรักษาความผ่อนคลายเอาไว้เรื่อยๆ เนี่ยฝึกซ้ำซ้ำซ้ำ ความชัดก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเอง แม้เพิ่มขึ้น เราก็ต้องยังรักษา ความพึงพอใจ เอาไว้ เท่าที่มีให้ดูนั่นแหละ ถ้าเราสามารถรักษาใจเย็นๆอย่างนี้ได้เนี่ย ความชัดจะเกิดขึ้นเอง จากชัดน้อยก็มาชัดมากขึ้น มากขึ้นมากขึ้น ขึ้นอยู่กับการฝึกฝนทำบ่อยๆควบคู่กับงานหยาบ เพราะเราจะไปคอยความพร้อม ให้งานหยาบ เสร็จซะก่อนงั้นไม่ได้หรอก ต้องควบคู่กันไป พอเราทำซ้ำหนักเข้าหนักเข้าเดี๋ยวมันก็จะชัด เพิ่มขึ้น 70% บ้าง 80 90 100% แม้ชัด 100% ก็ยังต้องทำแบบเดิม คือดูเฉยๆไม่ว่าจะเป็นดวง จะเป็นกายหรือเป็นองค์พระ ดูเฉยๆอย่างนั้น อย่าเพิ่งไปเก็บรายละเอียด มีให้ดูแค่ไหนก็ดู ไปแค่นั้นก่อน นี่ลูกต้องจำนะที่แนะนำจะต้องจำนะจ๊ะ อย่าเพิ่งไปเก็บรายละเอียด เพราะเดี๋ยวเราจะเห็นรายละเอียดเอง ครบหมดเลย มีให้ดูแค่ไหน ไอ้ดูแค่นั้นไปก่อน อย่างสบายๆและผ่อนคลาย ต้องผ่อนคลาย เราพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เมื่อเราทำผิดวิธี ต้องพร้อมที่จะมาเริ่มต้นใหม่ อย่างสบายๆอย่างนี้แหละ เดี๋ยวมันก็จะกลับไปสู่สภาวะนั้นได้เอง การทำซ้ำๆนี่เป็นเรื่องสำคัญมาก จะทำให้เราคล่องชำนาญและใจติดอยู่กับเนื้อกับตัว อยู่ในกลางกาย เดี๋ยวความชัด 100% ก็มา พร้อมกับความสุขความบริสุทธิ์ ความชัดความใสความสว่าง องค์ประกอบมันก็จะครบเอง คือจะได้ สุขกับเฉยเฉย คือเฉยอย่างมีความสุขคือใจมันนิ่ง นุ่มเบาสบาย เห็นภาพ มีความสุข จนกระทั่งไม่อยากจะเลิกนั่งนั่นแหละ ความชัดความใสความสว่าง ความสุขความบริสุทธิ์ ก็จะมาพร้อมๆกัน ตอนนี้เราจะสนุก ต่อการนั่ง เกิดมาชาตินี้นี่มีกำไรแล้ว เรามีที่พึ่งภายใน ที่ยึดที่เกาะของใจเราแล้วนะ ที่ทำให้ จิตของเราบริสุทธิ์ ธาตุในตัวบริสุทธิ์ พอเราทำซ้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 ำ รายละเอียดก็จะชัดเพิ่มขึ้น ภาพก็จะขยายใหญ่ไปเองแหละ จะเป็นดวงเป็นองค์พระเป็นอะไรก็แล้วแต่จะขยาย และการเคลื่อนเข้าไปสู่ภายในก็จะเกิดขึ้นเอง อย่างง่ายๆ จนกระทั่งมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ มีความรู้สึกเหมือนเราไม่ได้ขาดแคลนอะไรเลย มันอยู่ในตัวเลย มันอิ่มมันเต็มอย่างนี้แหละ เนี่ยเราฝึกไปอย่างเงี้ยซ้ำซ้ำซ้ำ เนี่ยลูกนั่งไปอย่างนี้นะนั่งไปนิ่งนิ่ง นุ่มๆสบายสบาย ทำไปตามขั้นตอนที่หลวงพ่อบอกก็แหละ ได้ตรงไหนเอาตรงนั้นไปก่อน เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เหลืออยู่นี้ให้ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ